ขบวนพระอุปคุต ที่ได้อาราธนา ขึ้นมาจากลำน้ำตุ๋ย กำลังจะเข้าสู่บริเวณมณฑลพิธี ปีนี้เราจะใส่บาตรบริเวณ สะพานขัวบุญวัดป่าพระเจ้าอุทุมพร ในวันมาฆฤกษ์ เป็นวันสำคัญในทางพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงโอวาทปฏิโมกข์ ให้กับพระภิกษุ จำนวน 1,250 รูป ล้วนแล้วแต่ เป็นพระอรหันต์ ล้วนแล้วแต่เป็น พระภิกษุที่พระบรมศาสดา ได้ทรงบวช ให้หรือว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา ขณะนี้เราจะได้ประกอบพิธีบรรจุหัวใจพระนอน หรือว่าพระปางไสยาสน์นะครับ
ดีบอกเป็นว่าตอนนี้บ่ต้องใส่บาตรเด้อ
สาธุสาธุ ขณะนี้ขบวนที่อัญเชิญพระอุปคุต เถระได้ขึ้นยังบริเวณ ริมฝั่งแม่น้ำตุ๋ยเพื่อเข้าสู่บริเวณมณฑลพิธี เมื่อมาถึงแล้วเราก็จะได้ร่วมกันประกอบพิธีกรรมพิธีการ บรรจุหัวใจ องค์พระ นอนหรือว่าพระปางไสยาสน์ เมื่อบรรจุหัวใจแล้วเราก็จะได้ ร่วมกันเวียนเทียนในวันมาฆบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มาบรรจบครบรอบในปีนี้ ตรงกับ วันเพ็ญพุธของชาวล้านนาเดือน 5 เหนือ มาฆฤกษ์จตุรงคสันนิบาต เราจะได้ใส่บาตรพระอุปคุต
อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสา นัง พุทโธ ภะคะวะ อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เท อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิ
เผยแผ่พระพุทธศาสนา จนมาถึงยุคเฮา สมณะศากยบุตร ผู้มีศีลกิริยาวัตรอันงดงาม นับว่าเฮาต้านตังหลายได้โชคดี ได้เกิดอยู่ในศาสนาของ พระพุทธเจ้า ในภัทรกัปนี้องค์ที่สี่ พุทธเจ้าโคตมะ ในภัทรกัปนี้มีอยู่ห้าพระองค์ ผู้ใดปรารถนาจะได้อยู่ในพระพุทธศาสนาในภัทรกัปหน้า คือพระศรีอริยเมตไตรย ท่านต้องมีศีลเป็นสะพาน ต้องมีบุญกิริยาวัตถุทานเป็นเสบียง ชีวิตก็จะไม่ต่ำกว่าคน นะ จะบ่ได้จ๋นกว่าใผ ในนามคณะกรรมการฝ่ายจัดงาน ของทางวัดป่าพระเจ้าอุทุมพร บ้านน้ำพองอุดมพร ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ต้องขอขอบคุณทั้งเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขอำเภอ สาธารณสุขจังหวัด เจ้าหน้าที่ อสม. ที่มาอำนวยความสะดวกตรวจวัดคัดกรองตั้งแต่ช่วงเช้า กิจกรรมในทางพระพุทธศาสนาใส่บาตรช่วงเช้า และได้สมโภชบรรจุหัวใจ พระปางไสยาสน์ในค่ำคืนวันนี้ ใส่บาตรพระอุปคุตด้วย ในวันมาฆบูชา ซึ่งตรงกับนะครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 มาฆฤกษ์จตุรงคสันนิบาต ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้านั้นได้ทรง ประกาศโอวาทปาติโมกข์ และพระสงฆ์เหล่านั้นก็เป็นภิกษุ ที่พุทธเจ้าทรงบวชให้ เอหิภิกขุอุปสัมปทา พระสงฆ์ทั้ง 1,250 รูปล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ เป็นวันจตุรงคสันนิบาต มาบรรจบครบรอบอีกปีหนึ่ง ซึ่งพระพุทธองค์นั้น ได้ทรงประกาศโอวาทปาติโมกข์ที่ วัดเวฬุวัน กรุงราชคฤห์แคว้นมคธเมื่อ 2,565 ปีที่แล้ว
สุทา ตังกามารังวาโสโร วันทามหามินังสารดัง อาทัมหาสมิ โส วาพุทโธ เม สะทุกขาสกาตาชาวิทาตา โอทาสะหัง